สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่เราตามหาดินนะครับ เมื่อเช้า เพื่อที่จะมาเท บ้านโมเดิร์นนะครับ สร้างต้องการดินหกรถ ตอนนี้มีดินมาจอดหน้าบ้านแล้วพี่น้อง มีดินมาจอดหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพิ่นก่อน สีขาวใสครับ ขาวนี่เลยวะ
ท้องมองได้นี่มองอยู่บ่ อุ้ยแดดครับ อุ้ย
ออกมา
ออร่าออกขนาดเลย ผิวขาวใสผ่องมากเลยดูแดดน่ะ
ออร่าออร่านี่คือ แสงสะท้อนของพระอาทิตย์แม่นบ่
แมนอยู่นั่นแหละ ดูดีมากเลย
โอ้ย
ดีดี ดีดี เดินออกมาเร็ว เดินออกมาเร็ว
ฮะ เพิ่นอยู่นำกันแล้วเพิ่นสบายใจแหละ
ก็บ่ปล่อยมันเข้าไปเลยน้องกัน
บ่
มันขากันบ่
เดี๋ยวเล่นกันได้แป๊บเดียว ก็ยองกัน <laughs>
ถ้าปล่อยมันแล่นเลยบ่ดิ
แล่นอ้อมบ้านแล้ว
บ่รอดดิบ่
ครับ ดื้อมันเป็นหมาที่มึนแฮงเด้พอกันใส่หูบ่
ทั้งสองเลยบ่
บ่บุญรอดนี่มึนแฮงมึนแบบ คือกันกับหมามันเคย เคยรอดตายมาแล้วมันก็บ่ย้านหยังเลยนะ
แม่น
มันบ่ย้านบ่เจ็บบ่อิบ่แอะมึนแบบชนิดที่ว่า อืม
ไปก็ไม่ผมดูอยู่แล้วที่เป็นตรงหน้า มันเอาเป้าเลยครับ
โอ้
เอาได้บ่
แล่นเข้าแบบนี้เลย ถอดเสาก่อนก็ได้
ตัวเอาไปไหม เอาไปนี่บ่ได้หรอก แล่นไปถอยไปพุ่นแม่จะเขา แมน
บ่ถอดถอดเสาก่อนได้อยู่เด้
แต่ว่าแต่ฟังหลังเขาง่ายอยู่
ถอดเสาเลย เสานั่นน่ะมันถอดได้อยู่
อาบอยู่ที่บ่อาบบ่อาบเด้อ อาบเนาะ สวยมากเลย
ถอดเสาเลยได้บ่ครับ อ๋อเพิ่นเอาแค่ ลวดออก เราจะเอาดินลงให้ช่างนะครับ เนื่องจากช่างต้องการดินหกคันรถ เมื่อเช้าโทรหา นายหน้าดินสามสี่เจ้านะครับบ่มี พอดีทางแม่ใหญ่ แม่ใหญ่แจ๋วบันจานนะครับ เจ้าภาพ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีหกแปด ที่มาจ้าง ที่มาจ้างนำพ่อเอกนะครับเพิ่นกำลังถมที เออเพิ่นกำลังถมทีเพิ่นก็เลยมีดินให้หกรถนะครับขอเพิ่นหกรถ มา ให้สร้างนะครับ แหมแล่นเหยียบไปเลย แห้งดีขนาด
ผมมาหมดเลยมันบ่เนี่ย
บ่ครับเอาไปให้เขาใส่ พื้นเทพื้น เอาแค่หกรถ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อีกอีกอีก อย่าไปอย่าไป อย่าเลยอย่าเลย เออ สิบ เรียบร้อยน้ำมันหมด <laughs>
เซ็ต เซ็ตอากาศ โอ้
เกิดอิหยังขึ้นบัดนี้ มาแล้วครับคันที่สอง
เป็นหยังบ่เนี่ย สองวัน โอ้ยห่อน ห่อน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  สบายแต่บนเจ้านี่ละ คนอ่ะเปียกก็ล่ะ สงกรานต์ สงกรานต์ นะสงกรานต์
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเอ๊ะทักทายพี่โด มีทักทายพี่โดนะ
เออ คือกันเนาะ
ดีๆนะเอ๊
เอาเอา
รอให้โตก่อน
ลองปล่อยเบิ่งลองปล่อยเบิ่ง
ไปกันเลยแล่นจับ
ตามันก็เป็นสีนี่เออ เออ
เขาเรียกว่าตานำโชค
โอ้ อ้า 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 ออกมาเร็วออกมาออกมาออกมา ปกติมันต้องปีนออกได้ด้วยนี่เนาะมันคือบ่กล้าปีน
กระโดดกระโดดทีเดียวก็ข้ามแล้ว
มันคือบ่ออกจ้ะ
แต่ว่ามันเป็นหมาที่เขาปลูกฝังสายเลือดมาว่า
ใจใจบ่เด็ดเนาะ
เจ้าต้องอยู่ในคอก คอกส่ำนี้มันก็บ่โดด
เนาะ ลองปล่อยไอ้บุญรอดดูซิมันจะวิ่งไหม ยิงเหรอบุญรอดนี่เหรอ
ว่าอย่ายางมาทางนี้ได้รถใหญ่เด้นี่
นี่จะพี่บุญรอด
ขี้แตกเด้
บุญรอดเด้ซื้อบุญรอดก็บุญรอดเด้
บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็บ่รอดเด้บาดนี้ หกรถครับ ครับ เทต่อต่อกันออกมาเลย
บุญรอด
อย่ามาวนรถใหญ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ขี้ดื้อน้อย
มาเร็วมามาเร็วมามาเร็วมาเร็ว ในบ้าน
อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานหลังบ้านนะครับพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ